นต์นาที
อ่าครับพี่
เออผมก็พูดถึงเรื่องประเด็นคอนเทนต์แล้วนาทีมาตอบอะไรผมขนาดนั้นอะไรมาขู่อะไรกันน่ะ
โหแล้วพี่มาพูดถึงคนที่ออกไปคนที่ออกไปมันไม่ได้หมายความถึงผมพี่ที่นายช่างพูดแล้วพี่มาพูดอย่างเงี้ย เอฟ ซี ก็มาด่าผมในช่องพี่เต็มเลยพี่ได้ดูคอมเมนต์หรือเปล่า แล้วผมเนี่ย
ผมไม่ได้ไปดูคอมเมนต์อะไรใครเลยนาที
คืออย่างนี้พี่นะพี่กับผมเนี่ยก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันพี่พี่มีอะไรทำไมพี่อยากรู้พี่ก็ต้องโทรมาหาผมหลังบ้าน ซึ่งเบอร์โทรผมพี่ก็มี เข้าใจไหมพี่แล้วผมเนี่ยให้เกียรติพี่ตลอดไม่เคยไปไปพูดคอนเทนต์แซะพี่ในช่วงที่พี่มีประเด็นดราม่าเนี่ยผมก็ไม่เคยไปยุ่ง
อันนี้อันนี้ตกลงเป็นเบอร์นาทีใช่ไหมอันนี้เบอร์นาทีใช่ไหมเบอร์
อันเนี้ยเบอร์ผมพี่เบอร์ผมเบอร์ผมผม save เบอร์พี่ไว้ตลอดไม่เคยลบ
โอเค
นะครับพี่มีอะไรก็โทรคุยกันพี่ไม่ผมไม่อยากให้พี่มาเล่นคอนเทนต์นี้เราเราเราอยู่ฝั่งเดียวกัน
โอเคงั้นงั้นเราก็หลังบ้านกันแล้วต่างคนต่างจบนะผมเป็นคนมีสัจจะอยู่แล้วถ้าจบคือจบ
จบอยู่แล้วพี่ผมผมไม่อยากจะไปเป็นเครื่องมือให้กับใครพี่แล้วก็อ่าพี่สังเกตไหมผมไม่เคยยุ่งเรื่องของพี่นะ
อ่า
ไม่เคยไปไปก้าวก่ายในเรื่องของพี่เลย นะครับเพราะผมผมเกรงใจให้เกียรติพี่แล้วก็ให้เกียรติป่าช่างแม่งแล้วก็
อืม
อ่าผมแค่งงผมแค่ช็อตว่าเฮ้ยทำไมขนาดล่าสุดเนี้ยผมไปพัทยาผมยังจะโทรหาพี่เลยชวนพี่กินข้าวเลยแต่ผมก็ไม่เข้าใจว่าเอ้ย
อ๋อ
เออทำไมพี่มามา
ช่วงนั้นก็ที่ว่าไป ย่างกุ้งอะไรนั่นใช่ไหม
ใช่แล้วผมเนี่ยนึกถึงพี่ตลอดแต่ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเอ้ยทำไมพี่ประกรณ์ไปคุยกับใครมีอะไรมีอะไรพี่โทรหาผม
ผมไม่คุยกับใครเลยนะกีผมบอกตรงผมผมไม่คุยอะไรกับใครทั้งนั้นนะคือผมก็พูดออกจากความรู้สึกผมแต่ว่าโอเคมันก็เป็นการเข้าใจบางอันที่คลาดเคลื่อนเมื่อวานน่ะป่าช่างแม่งก็ไลน์มาถามผม ว่าเข้าใจว่าเป็นเป็น
ว่า
คุณนทีเนี่ยเข้าใจว่าคุณประกรณ์หมายถึงเขาผมบอกเออใช่ผมเข้าใจแบบนั้นจริงๆ แต่ถ้ายังไงแล้วเนี่ย โอเคถ้าสมมติว่าอย่างน้อยๆเนี่ยเราก็ลูกผู้ชายเหมือนกันถ้ามีอะไรจบหลังบ้านเราก็จบเดี๋ยวคืนนี้ผมจะขึ้นไลฟ์ประกาศว่าผมจบแล้วผมไม่ไม่คุยอะไรแล้ว
อ่า ครับผมก็ก็ก็จบพี่ไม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 ่อยากจะไปเป็นเครื่องมือให้ใครผมผม
อืม
ผมมาให้เกียรติพี่ส่วนทีนี้ผมก็จะฝากพี่นิดนึงในในเรื่องที่พี่มีปัญหาใครพี่ต้องแยกแยะนะครับอย่าดึงผมเข้าไปเกี่ยวในสมมติว่าพี่มีปัญหาคนนู้นคนนี้แล้วผมไปคุยผมไปคอมเมนต์อย่างเงี้ยพี่ก็ต้องแยกแยะเหมือนป่าช่างแม่งเนี่ยอย่างพี่เนี่ยมีปัญหากับเจ้าปู่ผมไม่เคยเข้าไปยุ่งนะพี่สังเกตไหมผมไม่เคยไปอะไรเพราะฉะนั้นพี่ก็ต้องแยกแยะว่าการที่ผมเข้าไปคอมเมนต์ในช่องใครต่างๆเนี่ย พี่ก็ต้องแยกแยะว่าพี่เออพี่
โอเค เอาเป็นว่าอย่างนี้นะนาทีเอาอย่างนี้นะคือไอ้แป้งเนี่ยผมไม่ใช่คอนเทนต์นะคือผมไม่ชอบมันจริงๆไอ้แป้งอะนะ
ครับพี่ ผมกะแล้ว
แต่ต่อไปนาทีหรือป๋าหรือใครเนี่ยป๋าผมก็ไม่เคยไปขัดก็ก็เต็มที่ทำต่างคนต่างทำคอนเทนต์กันไปแต่ไอ้แป้งนี่ผมก็ยังด่ามันต่อนั่นแหละแต่โอเคผมก็ไม่พูดถึงใครละนะ
อ่าผมรู้แล้วแหละว่าพี่อ่ะไม่พี่อ่ะไม่พอใจผมเรื่องไอ้แป้งผมรู้ว่าผมคุยกับป่าแล้วแหละเมื่อเช้านี้ผมก็ไปขึ้น StreamYard ช่องรถ ก็คุยกันเรื่องเรื่องเรื่องนี้แหละผมว่าพี่ประกรณ์คงไม่พอใจผมเรื่องไอ้แป้งแน่นอน ที่ผมคิดนะที่ผมวิเคราะห์นะว่าว่าต่างๆเรื่องต่างๆนานาคงจะเป็นเรื่องนี้นะครับเพราะฉะนั้นพี่ก็ต้องแยกแยะนะครับนะแยกแยะว่าเออเป็นบุคคลบุคคลไปผมเนี่ยพี่ ถามว่ามันด่าผมมาสามปีด่าผมมาสามปีอ่ะผมเนี่ยนะครับ ผมก็ไม่ได้อะไรกับมันหรอกแต่ว่าพี่ต้องเข้าใจว่าอย่างน้อยมันก็ไม่ด่าลุงไม่ด่าป้ามันก็มันก็โอเคแล้วแต่ถ้ามันด่าลุงด่าป้าเจอผมแน่นอน นะครับพี่ผม
อันนั้นก็เห็นด้วยไอ้ที่ไม่ด่านะเห็นด้วยจะช่วยขายของก็เห็นด้วย
อืม
นะแต่ตัวนี้คือตัวสร้างประเด็นสร้างปัญหาเออนาที
เออ ครับ
และไอ้ในส่วน
ผมไม่อยากให้พี่มีปัญหากันเลยผมผมแม่งโคตรหนักใจเลยเข้าใจไหมพี่ผมผมแม่งโคตรหนักใจ
อืม โอเค เคลียร์แล้วนาทีชายเดี๋ยววันนี้ผมจะพูดในไลฟ์สดผมเลยว่าผมกับนาทีไม่มีอะไรแล้วผมจบ
อืม
ถ้ามีอะไรที่พลาดมาก็ให้มันจบไป
ก็ อ่า อ่าถ้าสิ่งที่ผมด่าพี่อะไรพี่ก็ผมก็ต้องขอโทษพี่ด้วยกันผมลูกผู้ชายพอผมต้องขอโทษพี่แล้วกันที่
ครับผม ครับ
ที่ไปพูดแรงๆเพราะว่าผมผมผมเป็นคนที่อ่าถ้าโมโหผมพูดตรงเลยอันนี้ผมพูดไม่คิดก็ต้องขอโทษพี่ด้วยแล้วกันตรงนี้นะ
อืมอืมอืม โอเค
ก็ก็ให้พี่มีอะไรโทรหาผมอันนี้เบอร์ผมมีอะไรโทรมาเลย
โอเคโอเคเดี๋ยวจะเมมไว้เดี๋ยวจะเมมไว้ครับ
ผมยังเมม ผมยังเมมชื่อพี่เลยว่าพี่ประกรณ์เนี่ยนะครับนะถ้าผมไม่ให้เกียรติพี่ผมบล็อกเบอร์พี่ไปแล้วเพราะฉะนั้นนะครับพี่ก็ต้องเข้าใจผมถ้าพี่มีอะไรไม่เข้าใจ
อืม ครับ โอเคโอเค
พี่โทรมาหาผมนะครับเรื่องในชงเรื่องในช่างอะไรอย่างเงี้ยการที่ผมออกมาจากตรงนั้นเพราะสาเหตุใดซึ่งผมไม่สามารถพูดหน้าไลฟ์สดได้ นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ป่าช่างแม่งแกรู้ดีนะครับเพราะ
อืมอืม โอเค เดี๋ยวต่อไปมีอะไรก็จะโทรไปแต่ว่าก็ถือว่าขอบคุณที่โทรมาเคลียร์กันนะนาทีนะขอบคุณที่โทรหาผมโอเค
เออพี่ ครับครับครับพี่ก็ก็ขอบคุณพี่มากเนาะก็ก็
ขอบคุณมาก ได้
อ่าดำรงในแนวทางของพี่ต่อไปนะครับพี่จะด่าแป้งพี่จะด่าใครเรื่องของพี่ตาม
ครับผมครับ ได้แน่นอนใจแป้งแน่นอนเออโอเค
เต็ม ตาม นะครับตามตามใจพี่เลยก็ก็โอเคพี่มีอะไรโทรกันนะครับพี่เนาะ
ครับ ได้ครับได้ครับนาทีโอเคขอบคุณที่โทรมาครับขอบคุณครับ
ขอบครับครับพี่ครับสวัสดีครับพี่ ครับครับพี่ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นะครับก็โทรเคลียร์ได้สิครับนะ นะก็ไม่อยากจะไปเป็นคอนเทนต์ให้กับใคร นะครับพี่ประกรณ์ก็เหมือนกันนะครับนะก็ซึ่งมีเบอร์พี่ประกรณ์อยู่ผมอึดอัดใจผมก็เลยโทรเคลียร์นะแล้วก็ได้มีการขอโทษกันลูกผู้ชายนี่คือวิถีชีวิตของลูกผู้ชาย ส่วนใครจะมีปัญหากันนะครับผมก็ให้กำลังใจทุกคน นะครับนะอย่างพวกนางฟ้าพิธนันแอชชิดหรือใครก็แล้วแต่อย่างนางมารอย่างป่าช่างแม่ง ทุกคนผมให้กำลังใจถ้าอยู่ฝั่งเดียวกันเองนะครับผมไม่อยากจะไปฆ่าฟัน ไป ตบมือกับใครไปอะไรใครนะครับนะวันนี้ผมก็ต้องขออนุญาตพี่ประกรณ์ด้วย เอาเอาเอาสิ่งสนทนาที่เราสนทนามาคุยกันเอามาลงเพื่อให้สังคมเข้าใจว่าเราเคลียร์กันแล้ว เราหลังบ้านกันแล้วนะครับนะก็ให้พี่ประกรณ์แกแยกแยะนะครับว่าว่าพี่ประกรณ์มีปัญหาใครพี่ก็ต้องแยกแยะนะครับเราเป็นผู้ใหญ่แล้วไม่ใช่ว่าอย่างผมเนี่ยมีปัญหากับใครเนี่ย นะครับใครไปคุยกับใครผมก็ต้องแยกแยะนะครับนะก็ต้องแยกแยะ นะครับเอ้ยที่เขาไปคุยด้วยเพราะอะไรเพราะตัวเราหรือเปล่าหรือว่าเพราะอะไรเราก็ต้องแยกแยะครับนะโอเคสิครับเคลียร์ดราม่าจบแล้วนะครับนะคืนนี้ก็ก็รอดูพี่ประกรณ์นะครับ ก็ได้ขึ้นไลฟ์สดนะครับนะขึ้นไลฟ์สดต่างๆนานา นะครับก็รอดูนะครับผมก็ไม่ไม่ตอบโต้หรอกครับไม่ไม่ทำคอนเทนต์ต่อเพราะว่าผมไม่ชอบถ้า เอฟ ซี ติดตามผมมาเนี่ยผมจะไม่ชอบไม่ค่อยชอบที่จะมาด่ากันเอง นะครับไม่ชอบที่จะมาทำคอนเทนต์ฟาดฟันกันเองฝั่งกันเองผมไม่ชอบ นะครับแต่ผมก็ไม่ไม่ไปห้ามใครผมไม่ชอบครับแต่ผมไม่ได้ไม่ไม่ได้ไปห้ามผมไม่ห้ามใครนะครับ เพราะว่าแต่ละ channel เราต้องให้เกียรติเขานะครับใครทำอะไรก็รับผิดชอบตัวเอง นะครับใครทำอะไรก็ต้องรับผิดชอบ channel ของแต่ละ channel เองนะครับซึ่งผมก็ได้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 ประกาศตรงนี้แล้วนะครับนะก็ชัดเจนนะครับนะส่วนพี่ประกรณ์ก็บอกแล้วเขาไม่ชอบแป้งเพราะฉะนั้นพี่ก็ต้องแยกแยะ แป้งมันไม่ด่าลุงไม่ด่าป้ามันก็ต้องแยกแยะนะครับมันก็เป็นผลดีนะครับของของพวกเราถ้าตราบใดที่มันเอากลับมาด่าลุงมาด่าป้าเจอกันเต็มระบบนะครับ ผมก็เคยพูดแล้วนะครับว่าความให้การให้โอกาสเนี่ยมันมีได้หลายครั้งแต่ความไว้เนื้อเชื่อใจมันมีได้แค่ครั้งเดียวคำนี้ก็คงจะแปลกันออกนะครับคงจะแปลกันออก แล้วก็คงจะเข้าใจนะครับนี่ผมก็เลยข้องใจผมเป็นคนที่ถ้ามีเบอร์ผมโทรเลย นะครับถ้าผมผมโทรเลยผมโทรเคลียร์เลยผมไม่ปล่อยให้มันคาราคาซัง นะครับมันเป็นมันเป็นการ มันเป็นการที่ให้เกียรติกัน นะครับมันไม่ได้ไม่มีการมันไม่ได้มีใครกลัวใครหรอกครับแต่มันเป็นการที่ให้เกียรติซึ่งกันและกัน นะครับในในคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านครับก็นะถ้าอะไรก็ต้อง เข้าใจกันใหม่นะครับผมไม่ได้มีอะไร นะครับนะ ก็ ให้ผมไม่อยากให้ไปต่อล้อต่อเถียงอะไรมากมายผมไม่ชอบที่จะไปด่ากันเอง นะครับผมขออยู่แบบนี้ดีกว่านะครับศัตรูผมนะครับคือใคร เอฟ ซี รู้ดี นะครับไม่มีวันที่ผมจะต้องมานั่งด่ากันเองไร้ประโยชน์ไร้สาระ มันดูให้เราดูมันดูว่าเราไม่โต นะครับมันดูว่าเราไม่โตพอนะครับ ก็โอเคครับนะสำหรับคลิปนี้ก็คงจะจบดราม่านะครับนะ ก็คงจะไม่มีอะไรนะครับนะก็ ฝากท่านนะครับนะมากดติดตาม กดไลค์ผมด้วยนะครับนะคลิปนี้ก็ นะครับจบนะครับนะสวัสดีครับ